เอา
มาตอนนี้มีสี่ร้อย
เอาเพลงเพลงอันนี้เพลงอะไร เออวันนี้ ไม่ไม่วันนี้ละไอ้เหี้ยดีดแม่งเลย ในแววตาที่เธอได้มองฉัน
กินแล้วป๊อกกันหรอ
เฮ้ย
เธอคงรู้นาฬิกา
กินแล้วป๊อกกันหรอไอ้ตักไอ้เพียวๆนี่กินดิ
ไม่อาจคืนย้อนกาลเวลา
เฮ้ยเสียงดัง
ทำให้รู
จะกินเหล้าหรือกินอะไรกั้น
คงมีวัน
ยกดิ มีดมา
ที่เธอนั้นไปด้วยกัน
มีดอะไรเพียวเลยเอา
ที่ให้เรานั้นก้าวไปพร้อมกัน ฝัน ไว้สักวัน
มันเป็นแล้ว
จะเป็นคนนั้นมีสิ่งนั้นเหมือนกับฉันที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้
เอาเอ้ยแดนเซอร์เอง
จนวันสุดท้าย
ไอ้เมฆแม่ง
แล้วเธอก็เดินจากไป
อะไรวะ
ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ลม
น้ำเหี้ยพี่เมฆ
ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่เธอจะให้รอให้เธอกลับมาเริ่มใหม
เบอร์สิบแม่งเหี้ยใช่ไหม
่ คงไม่ทัน ปล่อยฉันไว้คนเดียวอยู่ตรงนี้ คงไม่เป็น
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไร
โอ้ย เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นต่อแล้วไอ้เหี้ยจบจบจบคลิปจบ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 คลิปดิ
นี่ นี่คือ นี่คืออะไร
จบฟองไม่เล่นไล่สัตว์
คุย